สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย 1 รายการนะคะสำหรับวันนี้เป็นโครงรถไถนาเดินตาม สยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลาง คันนี้เป็นเสื้อเรียบนะคะ ราคา 17,500 บาทนะคะ ลูกค้าจากอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยนะคะ เดินทางมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ สินค้าตรวจเช็คพร้อมทำสีให้ทุกคันนะคะ ลูกค้า เสื้อเรียบนะคะจะอยู่ที่ 17,500 NC 131 เกียร์กลางตัวนูนจะอยู่ที่ 19,000 นะคะ แล้วก็ NC พัดบวกจะอยู่ที่ 25,000 นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้านะคะ หรือว่าจะปักหมุดใน GPS มาดูสินค้าตัวจริงตามร้านของเราได้เลยนะคะ ปักหมุดชื่อร้านชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ โทรเข้ามาสอบถาม 0946022291 นะคะ สินค้าตรงปกไม่จุกตาแน่นอนนะคะ ตรวจเช็คพร้อมทำสีให้ทุกคันเลยนะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายคันเลยนะคะ กับโครงสยามคูโบต้านะคะ ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ